สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูนะคะ <laughs> วันนี้อากาศดีวันนี้ก็เลยพาทุกคนมาชม บรรยากาศเปลี่ยนมุมนิดนึงนะคะให้เราเจอทั้งสายน้ำนะคะมุมของน้ำแล้วก็มุมของป่าคือวันนี้ได้2บรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยเนาะสีเขียวนะคะแล้วก็น้ำความ ชุ่มเย็นนะคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามาเจอกันนะคะวันนี้ครูก็มีเรื่องราวที่จะมาแบ่งปันทุกคนก็คือ2เหตุผลที่ ทำไมเราถึงต้องรู้ทันคนอื่นนะคะ การรู้ทันคนอื่นหมายถึงว่า เราจะไม่ถูกคนอื่นเอาเปรียบนั่นเองมีคำกล่าวหนึ่งที่กล่าวไว้ว่าตัวเราเราย่อมรู้แน่แก่ใจว่าเราไม่คิดจะเอาเปรียบใครใช่ไหมคะและเราเองก็ไม่อยากให้ใครมาเอาเปรียบเราเช่นเดียวกันการที่เราจะสามารถทำตัวให้เข้ากับคำกล่าวนี้ได้เราก็ต้องรู้เท่าทันคนอื่นหรืออีกในหนึ่งก็คือการรู้จักในการพูดเจรจาต่อรองนั่นเองนะคะเพื่อให้เราสามารถสื่อสารหรือ พูดคุยกับคนอื่นให้ทั้งเราและเขาสามารถได้ประโยชน์ร่วมกันนั่นเองนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของครูวันนี้เนาะ อ๋อไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยอะ เดี๋ยวนะคะ อ๋อเน็ตครูดีหรือเปล่าเนี่ย มีใครเห็นครูไหมคะ <laughs> มีใครเห็นครูไหมเอ่ยทักทายกันหน่อยเนาะครูไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็น หรือเปล่าเนาะเพราะคอมเมนต์ครูมันไม่ขึ้น ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็จะมาบอกถึง2เหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องรู้ทันคนอื่นนะคะ อ่ะ เริ่มกันเลยเนาะ เรามาดูว่าในชีวิตของเราจริงๆจากผลงานการวิจัยนะคะจากผลงานการวิจัยนะ จากคำถามที่เขาถามไปว่า เราใช้วิธีการพูดเจรจาต่อรองกับคนอื่นมากน้อยแค่ไหนในชีวิตประจำวันผลสำรวจงานวิจัยนั้นออกมาว่า 36% นะคะบอกว่าไม่ค่อยได้เจรจาต่อรองหรือพูดต่อรองกับคนอื่นซึ่งอันนี้ คำตอบที่ได้คืออันนี้มันเป็นคำถามลวงนะคะซึ่งในชีวิตจริงๆของเราชีวิตจริงๆของเราเราเป็นนักพูดจาต่อรองตลอดเวลานะคะ สวัสดีค่ะคุณพฤกษายินดีต้อนรับนะคะ มาดูว่าทำไมเราถึงเป็นนักเจรจาต่อรองตลอดเวลาเหมือนที่ครูบอกนะคะเนื่องจากว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นนะคะเรามีการต่อรองแทบจะทุกเรื่อง ทุกสถานการณ์และตลอดเวลาชีวิตทุกด้านของเรานะคะย่อมมีการต่อรองในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเสมอใช้คำว่าเสมอนะคะครูจะยกตัวอย่างอย่างเช่นการที่เราอยู่กับครอบครัวใช่ไหมคะอยากดูทีวีร่วมกันใช่ไหมมีการต่อรองไหมว่าคนนึงอยากดูรายการนึงอีกคนนึงอยากดูรายการอีกช่องนึงนั่นละค่ะนี่คืออีกหนึ่งรูปแบบของการพูดจาเจรจาต่อรองกันนะคะอย่างเช่น ต่อรองเพื่อให้ใช้คำว่าวินวินทั้งคู่ได้ผลประโยชน์ร่วมทั้งคู่ คุณพ่ออาจจะขอครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะคุณแม่ก็อาจจะขอช่องนี้ครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะสลับกันไปสลับกันมาหรือบางครั้งอาจจะไม่ได้รับใช้คำว่าไม่ได้รับ <laughs> ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ตัวเองเนาะสมมติว่าคุณพ่อบ้านขอยึดทีวีช่วงเนี้ยเวลานี้คนเดียวเลยเพื่อที่จะดูการแข่งขัน นัดสำคัญฟุตบอลนัดสำคัญหนึ่งช่องอย่างนี้ค่ะแล้วคุณแม่ก็กลายเป็นว่างอนคุณพ่อเห็นไหมคะเนี่ยคือลักษณะการต่อรองที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการไปเที่ยว แล้วสมมุติครอบครัวเรามี4คนถึง5คนใช่ไหมคะการไปเที่ยวทุกคนก็ ต้องมาคุยกันว่ามีที่ไหนที่เราอยากไปสามารถไปพร้อมกันในสถานที่เดียวบางคนอาจจะอยากเที่ยวทะเลอยากเที่ยวภูเขา คุณแม่ก็อยากมีแบบแหล่งใกล้แหล่งช้อปปิ้งใช่ไหมคะคุณพ่อก็แบบตามใจทุกคนยังไงก็ได้ทุกคนก็ต้องหา เนี่ยเป็นการต่อรองนะ ต่อรองว่าอยากไปตรงนั้นไปตรงนี้ทุกคนก็เลยต้องร่วมกันหาจุดร่วมตรงกลางด้วยกันว่ามันจะมีที่ไหนนะที่สามารถมีให้คุณแม่ช้อปปิ้งได้ด้วยมีทะเลมีภูเขาให้ลูกๆได้ไปเที่ยวด้วยกันด้วยคุณพ่อยังไงก็ได้ก็เป็นกลางเหมาะสำหรับทุกคนนี่แหละค่ะคือการต่อรองแต่ถ้าไม่มีการเจรจาต่อรองคุณพ่ออาจจะเป็นคนฟันธงซื้อใช้คำว่าซื้อ ticket เที่ยวไปเลยอาจจะแบบทะเลที่เดียวไม่มีอย่างอื่นนะคะไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปเที่ยวบนเกาะ สักที่หนึ่งซึ่ง ลูกอาจจะไม่ชอบเล่นน้ำทะเลคุณแม่ก็อาจจะไม่ชอบแล้วบนเกาะก็คือไม่มีแหล่งช้อปปิ้งใช่ไหมคะก็มีแต่ทะเลบนเกาะก็ไม่ได้มีที่เที่ยว adventure แบบภูเขาที่ลูกๆชอบเห็นไหมคะในชีวิตของเราเราจะเห็นว่าลักษณะนี้ก็คือการเจรจาต่อรองเพื่อให้รู้ทัน <laughs> รู้ทันทุกๆคนเพื่อให้เราเข้าสู่โหมดว่าการต่อรองเพื่อให้ทุกคนได้ผลประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายทีนี้เหตุผลที่ครูจะมาเล่าให้ฟังวันนี้2เหตุผลก็คือว่าทำไมเราถึงต้องรู้ทันคนอื่นในเรื่องของการเจรจาต่อรองเห็นไหมคะอย่างที่ครูยกตัวอย่างเนาะบางอย่างเราคิดว่าเอ๊ะมันไม่ใช่การเจรจาต่อรองเอ๊ะแต่พอฟังตัวอย่างของครูแล้วใช่ในชีวิตประจำวันของเราเรามีการเจรจาต่อรองลักษณะนี้จริงๆเราก็เพิ่งรู้ว่าอ้าวนี่คือการเจรจาต่อรองเหรอเพื่อให้เราได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่นำเสนอฝ่ายที่ถูกเสนอก็คือคู่เจรจาคู่กันสองคนเนาะ เหตุผลแรกนะคะที่เราต้องพยายามรู้เท่าทันเพื่ออะไรนะคะเพื่อไม่ให้เราถูกเอาเปรียบอันนี้อาจจะเกี่ยวกับของการทำงานหน้าที่การงานของเราก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าหรือเราเป็นลูกค้าเองด้วยไปซื้อรถยนต์ใช่ไหมคะการไปซื้อรถยนต์เราต้องรู้เท่าทันธุรกิจทางด้านรถยนต์ว่าเอ๊ะมันมีข้อมูลอะไรบ้างที่จะทำให้เราซื้อรถได้ใน ราคาที่มันเหมาะสมโปรโมชั่นที่ดี service ก่อนขายระหว่างขายแล้วก็หลังการขายที่ไหนมีศูนย์โชว์รูมยี่ห้ออะไรบ้างที่เรา จะได้ข้อมูลเหล่านี้แล้วก็สิ่งดีๆเหล่านี้นะคะ สวัสดีค่ะน้องกระต่ายยินดีต้อนรับนะคะมาดูเหตุผลแรก <laughs> เหตุผลแรกนะคะก็เพื่อป้องกันตัวเราเองจากการถูกคนอื่นเอาเปรียบนั่นเองนะคะเพราะว่าในสังคมนี้มีคนที่ชอบเอาเปรียบอยู่เยอะแยะมากมายสังเกตได้ไม่ยากเท่าไหร่นะมันไม่ใช่ทุกคนนะคะต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสนใจกับผลลัพธ์ที่ได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งคู่หรือเราชอบได้ยินคำว่าวินวินทั้งคู่ใช่ไหมคะ คนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่นหรือคนที่ละโมบบางครั้งเขาไม่สนใจผลลัพธ์เหล่านี้แล้วค่ะคิดแค่ว่าทำยังไงพูดยังไงให้เราได้ผลประโยชน์แต่เพียงฝ่ายเดียว ให้เราได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาของเรานะคะโดยไม่ได้สนใจว่า ชัยชนะที่ได้มาจะมาในรูปแบบใดก็ตามแต่และที่สำคัญเขาไม่สนใจความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นกับคุณ ไม่สนใจเลยนะคะเพียงแต่ว่าทำยังไงก็ได้อันนี้ลักษณะของคนที่คิดเอาเปรียบคนอื่นแล้วก็ บวกด้วยเป็นคนละโมบอยากได้โดยไม่สนใจว่าบางครั้งการที่เราคุยกับคนอื่น การที่เราสามารถ ได้ผลประโยชน์ร่วมกันทั้งคู่อันนั้นอาจจะเป็นคู่ค้าลูกค้าที่สามารถไม่ได้จบแค่จ็อบนี้จ็อบเดียวนะคะอาจจะมีงานอื่นอีเวนต์อื่น option อื่นๆที่ใช้บริการต่อไปได้ด้วยการที่สามารถสร้างผลประโยชน์ร่วมกันได้อย่างนี้นะคะมันจะทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นข้อดีอ่ะมันเป็นข้อดีเนาะการที่เราสามารถรู้เท่าทันคนอื่นในเรื่องเหล่านี้นะคะส่วนเหตุผลที่2ที่เราต้องรู้เท่าทันคนอื่นเนาะก็คือ มันช่วยให้เรามีทางเลือกที่ดีมากขึ้นนะคะ เมื่อเพิ่มทางเลือกให้เรามากขึ้น ให้ทั้งตัวเราแล้วก็คู่เจรจาของเราไม่ว่าจะเป็น เจ้านาย ลูกน้อง เพื่อนร่วมงาน คนขายสินค้าหรือลูกค้าที่รับบริการจากเราเองนะคะถ้าเขามีทางเลือกเยอะแยะมากมายตัวเราแล้วก็ตัวเขาการที่มีทางเลือกเยอะมันหมายถึงว่าเราและเขาก็จะได้ทางเลือกที่ดีที่สุดที่เหมาะสมสำหรับเรานั่นเองนะคะทีนี้มันดีตรงที่ มันดีตรงที่ยิ่งมีทางออกที่ดีมากๆเท่าไหร่นะมันก็จะเป็นเหมือนตัวเลือกอะค่ะทางเลือกมันยิ่งมากเท่านั้นคนที่เป็นคู่สนทนากับเราเขาก็จะเห็นในเรื่องของ ข้อมูลที่เรามีข้อมูลที่เราให้ข้อมูลที่เราได้การที่เขาจะมาเอาเปรียบเรามันก็จะยากขึ้นเพราะเขาเห็นแล้วว่า คุณมีข้อมูลเยอะมาก ครูยกตัวอย่างเช่นสมมติที่ครูพูดไปเมื่อกี้คือการที่เราเข้าโชว์รูมรถเพื่อที่จะไปซื้อรถยนต์สักหนึ่งคันใช่ไหมคะการที่คุณเข้าไปคุณอาจจะไม่รู้จัก เซลล์ที่ขายรถโดยตรงหรอกแต่ว่าคุณมีข้อมูลมาแล้วว่าโชว์รูมเนี่ย ราคารถรุ่นที่เราอยากได้ มันมีราคาแบบไหนบ้างแล้ว แต่ละรุ่นมันมี option มีแพ็กเกจตัวแถมอะไรบ้างใช่ไหมคะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างในช่วงนี้แล้วก็มี service อะไรบ้างในระหว่างขายแล้วก็มี service อะไรบ้างหลังการขายเมื่อคุณมีข้อมูลเหล่านี้เวลาไปคุยกับเซลล์คนขายอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ ไม่กล้าที่จะกักข้อมูลเราเพราะว่าเรามีข้อมูลแล้วนี่เวลาเราถามเราก็จะถามเพื่อให้ได้ option อย่างที่เราได้ข้อมูลมาว่าที่โชว์รูมคุณมีบริการแบบนี้ไหม ระหว่างขายมีไหมหลังการขายมีแบบนี้ไหมหรือว่าโปรโมชั่นช่วงนี้มีอะไรบ้างเห็นไหมคะเนี่ยเวลาคุยอย่างเงี้ยคนที่เป็นคนคุยกับเขาเฮ้ยคนที่เขาคุยกับเราเขาก็เริ่มจะเห็นแล้วว่าคุณมีข้อมูลเยอะ ใช่ไหมการที่เขาจะแบบหมกเม็ดข้อมูลหรือว่า ของแถมหรือโปรโมชั่นอะไรดีๆไว้โดยไม่บอกคุณน่ะ มันจะเป็นไปได้ยากเพราะเขารู้แล้วว่าคุณมีข้อมูลจากการที่คุณคุยกับเขาพูดกับเขามันทำให้เราสามารถที่จะต่อรองใช้คำว่ามีอำนาจในการต่อรองได้นะคะต่อรองได้แล้วทีนี้ถ้าเราสามารถ ไปโชว์รูมอื่นแล้วหาข้อมูลแบบนี้ทุกๆโชว์รูมที่เราไปมันจะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจในการซื้อสิ่งที่เราอยากได้หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือรถรุ่นที่เราอยากได้ในราคาที่เหมาะสมแล้วก็ได้โปรโมชั่นที่ดีทั้ง ระหว่างการขายระหว่างการซื้อแล้วก็หลังจากที่เราซื้อรถไปแล้วเห็นไหมคะการที่เรารู้เท่าทันคนอื่นมันก็จะมีข้อดีแบบนี้นั่นเองนี่เป็น2สาเหตุนะคะที่เราจำเป็นต้องรู้เท่าทันคนอื่นอย่างแรกเลยก็คือทำให้เราไม่โดนคนอื่นเอาเปรียบ 2 เมื่อเรามีทางเลือกอื่นๆมากมายเราจะเห็นทางที่ดีที่เหมาะสมสำหรับเรานั่นเองแล้วก็คนที่คุยกับเราเขาก็วินวินกับเราก็คือเราก็ซื้อของจากเขาเราก็ได้ โปรโมชั่นตามแบบที่เราอยากได้เห็นไหมคะว่าเขากับเราก็คือได้ผลประโยชน์ร่วมกันทั้งคู่อันนี้คือข้อดีเนาะข้อดี สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาทักทายพูดคุยวันนี้ครูก็มาแชร์เรื่องของการที่2เหตุผลค่ะที่เราต้องรู้เท่าทันคนอื่นนะคะเพื่อไม่ให้คนอื่นเอาเปรียบเรานั่นเอง แล้วมันก็จะมีข้อมูลในส่วน <laughs> พูดเร็วแล้วก็ติดติดขัดขัดนะคะ สวัสดีค่ะพี่ก้อย แล้วมันก็จะมีข้อมูลในส่วนของ นี่แหละค่ะวิธีการต่อรองนะคะวิธีการต่อรอง4แบบที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเราอันนี้เราจะได้ยินบ่อยๆก็คืออย่างเช่น แพ้แพ้นะคะคือเสียประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายอันที่2ก็คือแพ้แล้วก็ชนะนะคะก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้หรือเสียประโยชน์แบบที่3ก็คือ win-win ทั้งคู่ก็คือได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนั่นเองส่วนอันที่4นะคะคือไม่เกิดผลอะไรเลยไม่เกิดผลอะไรคือสรุปไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นแง่ดีหรือแง่ร้ายโดยส่วนใหญ่ใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่การที่เรารู้เท่าทันคนอื่นก็เพื่อ ข้อ3ค่ะก็คือเราอยากได้รูปแบบ win-win ด้วยกันทั้งคู่ก็คือเราได้ประโยชน์เขาก็ได้ประโยชน์ด้วยถามว่าการที่เราต่อรองเจรจาต่อรองนะคะให้ได้แบบ win-win ทั้งคู่มันดีอย่างไรมันดีตรงที่ หลายครั้งที่เวลาเราพูดเจรจาต่อรองเรา อย่าได้คิดว่าคนที่เราคุยด้วยเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามนะคะ อันนี้ถือว่าเสียหายอย่างแรงเพราะว่าคำว่าฝ่ายตรงข้ามมันเหมือนเราตั้งป้อมว่าเขาเป็นศัตรู การเป็นศัตรูหมายถึงว่า มันต้องมีแพ้มีชนะ ถ้าเขาไม่ชนะเราก็ชนะแสดงว่าเมื่อมีแพ้กับมีชนะการที่ปฏิสัมพันธ์ต่อเนื่องจากนั้นมันจะเป็นเรื่องยากนะคะแต่ถ้าเราคิดว่าเขาเป็น อีกฝ่ายหนึ่ง เฉยๆหมายถึงว่าเราเป็นฝ่าย A เขาเป็นฝ่าย B อย่างเงี้ยค่ะสองฝ่ายมันจะมีความคิดเห็นแล้วข้อตกลงที่ว่ามันจะหาจุดร่วมกันให้ได้ว่าอันไหนที่มันเป็นจุดร่วมที่เอื้อประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอันนี้จะดีจะให้ความรู้สึกดีก่อนที่เราจะพูดคุยกับคนอีกคนนึงด้วยซ้ำนะคะจะให้ความรู้สึกที่มันตรงข้ามอ่ะแต่ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นฝ่ายตรงข้าม ความรู้สึกเรามันจะอีกแบบหนึ่งไปเลยเพราะฉะนั้นเวลาการพูดเจรจาต่อรองเพื่อไม่ให้เขาเอาเปรียบเราเราต้องคิดว่าเขาเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนอีกฝ่ายหนึ่งเฉยๆนะคะอีกฝ่ายหนึ่งแล้วพยายามหาข้อร่วมที่สามารถได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ทำไมการได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งคู่ถึงดีเพราะว่า แม้วันนี้ ยกตัวอย่างเนาะที่เราจะเห็นชัดอย่างเช่นการซื้อขายรถยนต์หลายคนพูดว่าทำไมเราต้องเจรจาต่อรองอย่างเซลล์ขายรถใช่ไหมคะบางครั้งเขาคิดว่าเจอลูกค้าแค่ครั้งเดียวก็คือจบ ไม่จำเป็นต้องเอื้อประโยชน์ให้ลูกค้าขนาดนั้นแต่มันมีตัวอย่างหลายๆ ครั้งที่เซลล์ขายรถยนต์คนคนเดียวเนี่ยแหละค่ะสามารถขายรถยนต์ซ้ำให้ลูกค้าคนเดิมได้ถึง3คัน เห็นไหมคะ3คันซึ่งเซลล์ส่วนใหญ่จะคิดว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะซื้อรถแค่คันเดียวใช่ไหมคะแต่มีเซลล์ที่เขาคิดต่างด้วยการให้ win-win ก็คือให้ข้อมูลที่ดีกับลูกค้าให้ service ที่ดีระหว่างการขายแล้วก็หลังการขายให้กับลูกค้ามีการแนะนำ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับรถยนต์ option ดีๆหลังจากนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเพราะว่าเขาเห็นว่าลูกค้าได้ข้อมูลที่ดีลูกค้าก็ซื้อรถจากเราซึ่งเป็นเซลล์ ขายรถใช่ไหมคะหลังจากนั้นลูกค้าคนนั้นน่ะโดยเซลล์ก็เขาก็อาจจะไม่ได้คิดต่อละค่ะว่าลูกค้าเขาจะซื้อรถหลายคันแต่เผอิญว่าลูกค้าคนนั้นน่ะ เขาเห็นว่าเซลล์คนนี้ ลักษณะคือให้ข้อมูลแบบ win-win คือลูกค้าก็ win ตัวเขาก็ win เพราะได้ขายรถใช่ไหมคะหลังจากนั้นลูกค้าคนนี้ค่ะเขาเป็นคนที่ใช้คำว่ามีญาติเยอะ เพื่อนเยอะเขาก็ไปแนะนำเพื่อนๆบอกญาติๆว่าถ้าจะซื้อรถนะ มาที่โชว์รูมนี้นะแล้วมาถามหาเซลล์คนนี้เพื่อขอข้อมูลในการซื้อขายรถยนต์อย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นคนที่มาซื้อก็จะมาถามหาเซลล์ขายคนนี้บอกว่าคนนี้แนะนำมาเพื่อนคนนี้แนะนำมาญาติคนนี้แนะนำมาแล้วเกิด ลูกค้าคนนั้นคนเดิมนะคะเขามีลูกเขามีหลานใช่ไหมคะเขาก็ต้องซื้อรถยนต์ให้ลูกเมื่อลูกเข้าเรียนมหาลัยหรือลูกจบไปทำงานเขาก็วนกลับมาซื้อซ้ำเห็นไหมคะบางครั้งการที่เราคิดว่า ตัดสินใจลูกค้าไปก่อนว่าลูกค้ารถยนต์ลูกค้าหนึ่งคนอาจจะซื้อรถยนต์แค่คันเดียวเพราะฉะนั้นการให้บริการหรือการพูดเจรจาต่อรองไม่จำเป็นต้อง win-win เซลล์อาจจะแบบกักข้อมูลบางอย่างไม่ยอมบอกโปรโมชั่นดีๆกับลูกค้าไปใช่ไหมคะเพราะคิดว่าซื้อครั้งเดียวแล้วครั้งนี้อาจจะซื้อรถราคาไม่แพงราคาแบบ รุ่นถูกสุดของรุ่นนี้ก็เป็นตอนนั้นก็คือไปตีค่าเขาไปแล้วซึ่งถามว่า เป็นการมองแบบ negative ไปหน่อยเนาะเพราะว่าคนทุกคนน่ะศักยภาพเขาสูงมากวันนี้เขาอาจจะซื้อรถราคาไม่แพงแต่วันหน้าเราไม่สามารถอาจรู้ได้เหมือนที่ครูบอกนะคะ กลับมาซื้อซ้ำบางครั้งเราคิดว่าการซื้อซ้ำอาจจะเป็นสินค้าเล็กๆใช่ไหมคะแต่รถยนต์นี่คือเยอะแล้วอันนี้ครูเจอกับเพื่อนครูเขาเป็นเซลล์ขายรถยนต์นะคะบริษัทหนึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะแต่หมายถึงว่าลูกค้าคือเขาทำแบบนี้ค่ะลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำก็คือซื้อให้ตัวเองแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นมีญาติเขาบอกต่อญาติมีเพื่อนเขาบอกต่อเพื่อนภรรยา ซื้อเป็นของขวัญภรรยาได้เขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้นก็มีการ ซื้อรถยนต์คันใหม่ให้คันเก่าเอาคันเก่ามาเทิร์นแล้วก็ซื้อคันใหม่พอลูกเข้าเรียนมหาลัยก็ซื้อรถให้ลูกอีกหนึ่งคันโดยที่ เพื่อนคนนั้นก็บอกว่าเขาก็คือบริการลูกค้าทุกคนแบบเดียวกันก็คือ win-win ด้วยกันทั้งคู่ก็คือเราได้ขายรถยนต์ด้วยลูกค้าก็ได้ข้อมูลที่ครบอย่างที่เขาอยากได้แล้วบางอันที่ลูกค้าไม่รู้แล้วเราช่วยอย่างเช่นโปรโมชั่นต่างๆบางครั้ง ลูกค้าที่เข้ามาเขาไม่ได้มีข้อมูลเยอะแต่เรามีข้อมูลเยอะบางอันที่บอกได้บอกไปแล้วให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเองเลยหลังจากนั้นล่ะค่ะ เพื่อนของครูก็คือยอดขายเขาแบบใช้คำว่าเกินหน้าเกินตาเพื่อนคนอื่นด้วยว่าลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำบ่อยมากซึ่งหลายๆคนก็งงว่ารถยนต์มันไม่ใช่สินค้าที่ซื้อซ้ำได้บ่อยขนาดนั้นแต่เราลืมมองตรงข้ามใช้คำว่ามองจุดบอดเลยแล้วกันเราลืมนึกไปว่าลูกค้าที่มาหาเรา เขามีครอบครัวนี่ใช่ไหมคะเขามีลูกใช่ไหมคะเขามีญาติใช่ไหมคะเขามีเพื่อนใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะการเจรจาต่อรองแบบนี้มันถึงให้ผลประโยชน์ในระยะยาวได้ถ้าเรารู้จักในการว่าการเจรจาต่อรองแบบไหนเพื่อไม่ให้คนอื่นเอาเปรียบเราและเราเองก็ไม่เจรจาต่อรองเพื่อเอาเปรียบคนอื่นให้ทั้งเราและเขาได้ผลประโยชน์ร่วมกันที่พึงพอใจทั้งสองฝ่ายในอนาคตเขาอาจจะไปเป็นลูกค้าระยะยาวของเราหรือในอนาคตเขาอาจจะได้กลายไปเป็นเจ้านายที่ดีของเราหรือในอนาคต เกิดสิ่งดีๆจากบุคคลเหล่านี้ที่กลับมาเอื้อประโยชน์ให้เราก็ได้อันนี้เราไม่อาจรู้ได้เพราะฉะนั้น การที่เราเป็นนักเจรจาต่อรองที่ดีก็ถือว่า เป็นประโยชน์กับเราในอนาคตนะคะ เป็นข้อดีนะเป็นข้อดี สวัสดีค่ะพี่ก้อยขอทักทายหน่อยนะไม่ได้ทักทายใครเลย สวัสดีค่ะป้าแม่ สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตา สวัสดีค่ะครูเซนดี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยกันเนาะ สวัสดีค่ะน้องกระต่าย ขอบคุณคุณพฤกษานะคะขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการเชิญแชร์ข้อมูลวันนี้ออกไปเนาะวันนี้ครูก็มาแชร์แล้วก็แบ่งปันในเรื่องของ2เหตุผลที่ทำไมเราต้องรู้ทันคนอื่น อันนี้สรุปให้นะคะอย่างแรกเพื่อไม่ให้คนอื่นเอาเปรียบเราอันนี้ตรงไปตรงมาไม่ให้คนอื่นเอาเปรียบเรานั่นเองนะคะแล้วเราก็ไม่ควรจะเอาเปรียบคนอื่นด้วย <laughs> ก็มันก็เป็นเขาเรียกว่า two way two way ส่วนเหตุผลที่2ก็คือ การที่เรารู้เท่าทันคนอื่นมันทำให้เรามีทางเลือก นะคะการที่เราจะรู้เท่าทันเขาเราก็ต้องมีข้อมูลมีการหา ตรรกะต่างๆมาเป็นเหตุผลสำหรับตัวเราเพื่อให้เป็นทางเลือกของเราด้วยแล้วก็เป็นทางเลือกของคู่เจรจาของเราด้วยเพื่อให้เราได้ทางออกที่ดีที่เหมาะสมกับเราและเหมาะสมกับคู่เจรจาของเราให้ได้ประโยชน์ช่างว่าต้องบอกเลยว่าการเจรจาต่อรองทางที่ดีควรจะเจรจาต่อรองเพื่อให้ได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่ายหรือที่เราชอบพูดกันว่าให้แบบวินวินทั้งคู่การที่วินวินทั้งคู่มันเอื้อประโยชน์ในภายภาคหน้าได้อย่างมหาศาล อย่างสินค้าบางอย่างการที่เราอยากให้เขามาซื้อ ซ้ำ การเจรจาต่อรองลักษณะที่ได้ประโยชน์สามารถสร้างความประทับใจได้เป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ ที่สำคัญการให้ข้อมูลในด้านดีกับคู่เจรจาของเรา มันบอกถึงความจริงใจของเราที่ ต้องการที่จะให้ข้อมูลที่ดี อันนี้ ครูยกตัวอย่างเรื่องของนักขายคนหนึ่ง ไปอ่านเจอมาเขาเป็นนักขายถือว่าเขาเป็นนักขายของโลกออนไลน์อันดับหนึ่งของโลกเลยมั้งเธอขายวันเดียวได้ถึง 13,000 ล้านบาทอ่ะพอไปดูแล้วเขาบอกว่าสินค้าที่เธอขายเธอจะให้ข้อมูลแบบครบถ้วนกระบวนความและสินค้าที่เธอเอามาโพสต์ขายบนออนไลน์เป็นสินค้าที่เธอใช้จริงทดลองใช้จริงแล้วเธอก็เอาข้อมูลจริงที่เธอใช้นั่นแหละค่ะมาบอกลูกค้ามาบอกผู้บริโภคผู้ฟังว่าเธอใช้แล้วมันดีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็ใครสนใจก็ ยังไม่ขายต้องบอกว่ายังไม่ขายนี่ครูอึ้งพอฟังแล้วครูก็อึ้งว่า ถ้าคนเราพอบอกคุณสมบัติครบแล้วใช่ไหมคะ คนก็จะเริ่มที่จะบอกถึงการขายให้ลูกค้าซื้อใช่ไหมแต่ของเคสนี้เขาบอกว่าเธอให้ข้อมูลไปเรื่อยๆแต่เธอยังไม่บอกขายทันทีจนกว่า เธอจะบอกข้อมูลของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นของเธอครบถ้วนกระบวนความก่อน ถ้าข้อไหนที่เธอยังบอกไม่หมดไม่ครบเธอยังจะไม่พูดเรื่องการขายเธอต้องบอกข้อมูลก่อนว่าอันนี้มันดียังไงมันมีข้อเสียยังไงมันมีประโยชน์ยังไงมันช่วยอะไรในชีวิตของเธอแล้วที่เธอใช้มาที่เธอทดลอง ใช้จริงๆมามันเป็นแบบไหนมันดีไหมดีไหมดีไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่ครูฟังแล้วชอบเลยก็คือ สินค้าทุกอย่างตั้งแต่ชิ้นเล็กจนชิ้นใหญ่เธอบอกว่าทุกชิ้นเธอต้องทดลองใช้ก่อน ต้องผ่านการใช้จริงมีประสบการณ์จริงจากตัวเธอก่อนเธอถึงจะมาพูดขายให้หลังจากนั้นเทคนิคในการขายของเธอก็คือ เมื่อเธอบอกข้อมูลไปจนครบถ้วนกระบวนความหมดแล้วใช่ไหมคะเธอก็จะนับถอยหลังเพื่อให้ลูกค้าได้ตัดสินใจในข้อมูลที่เธอให้ไปจนหมดแล้วอ่ะให้ไปจนใช่ว่าหมดไส้หมดพุงของเธอไปแล้วเธอก็จะนับถอยหลังเพื่อประกอบการตัดสินใจของผู้ซื้อว่ามีเวลา5นาทีนับจากนี้ที่คุณจะซื้อหรือไม่ซื้อสินค้านี้หลังจากนั้นก็จะไม่ขาย นั่นแหละค่ะมันเป็นการกระตุ้นแต่เมื่อ คิดง่ายๆถ้าเราเป็นคนซื้อเนาะเราได้รับข้อมูลทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดีหนึ่งก็คือเราซื้อเพราะเห็นคนขายหนึ่งก็คือเขาบอกถึงผลิตภัณฑ์ได้ครบทุกด้านสอง เขาบอกว่าสิ่งที่เขา เอามาขายเขาใช้จริงมีประสบการณ์จริงๆเราสามารถ เข้าไปย้อนดูได้เลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็หมายถึงว่าเขาเอาตัวเขาเอามาขายหนึ่งไม่ใช่แค่สินค้าที่เขาขายนะคะ คือเขาเอาตัวเขามาขายด้วยเลยเพราะถ้าสินค้าไม่ดีหรือไม่เป็นอย่างที่เธอพูดคนแรกที่โดนก็คือตัวเธอไม่ใช่เจ้าของผลิตภัณฑ์นะเป็นตัวเธอที่เอาผลิตภัณฑ์นั้นมาขายก็แสดงว่าเธอมีความกล้า <laughs> เสี่ยงที่จะเอาชื่อเสียงตัวเองเอาชีวิตของตัวเองเอาหน้าตาตัวเองมาออกถ้ามันไม่ดีจริงเธอก็ไม่กล้ามาพูดเนี่ยแหละค่ะมันก็เลยทำให้คนฟังมีความ เชื่อถือในตัวเธอในสินค้าที่เธอเอามาโพสต์ขายแล้วส่วนใหญ่สินค้าที่เธอขายเห็นเขาบอกว่า เปิดขายยังไม่ถึงเท่าไหร่เองไม่กี่วินาทีไม่ถึงนาทีขายหมดเกลี้ยงเลย ขายหมดเกลี้ยงเลยวันหนึ่งเธอเลยทำยอดได้ถึง 13,000 ล้านบาทนะคะพอไปฟังแล้วแบบ ครูชอบเทคนิคการขายของเธอมากเลยอย่างน้อยมันก็คือเหมือนการเจรจาต่อรองเนี่ยค่ะว่าก็คือเราใช้ใช่ไหมแล้วเราก็ไปพูดให้ผู้ซื้อฟังแต่ว่า เราได้ขายของแต่ผู้ซื้อก็ต้องได้ประโยชน์จากสินค้าที่เราเอามาขายจริงๆว่ามันดีจริงๆเราใช้แล้วจริงๆเห็นผลแล้วจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้ไหมนี่คือการขายคือการเจรจาต่อรองอย่างหนึ่งนะแต่ว่ามันอยู่บนเงื่อนไขว่าวินวินทั้งคู่ก็คือ เราได้ขายสินค้าใช่ไหมคะ2ผู้บริโภคหรือคนรับชมเขาได้สินค้าที่ดีดีจริงๆไม่ใช่ เราแบบแอปว่าใช้จริงๆไม่ได้ใช้แต่ของเขาคือเขาใช้จริงเห็นผลจริงหรือไม่เห็นผลจริงเขาก็บอกแต่เขาบอกเลยว่าถ้าสินค้าไม่ดีเขาก็ไม่เอามาขาย หรือว่าสินค้าไหนที่เขาไม่ได้ทดลองใช้นะคะโดยไม่ได้ใช้จริงไม่ได้มีประสบการณ์กับผลิตภัณฑ์นั้นจริงๆเธอก็ไม่ขายให้ไม่โพสต์ขายเลยไม่พูดขายเลยเราก็เลยฟังแล้วแบบเอ้ยชอบมากเลยว่าเนี่ย การเจรจาต่อรองเลยนะการซื้อการขายนะคะ การรู้เท่าทันคนอื่นทำให้เรามีทางเลือกใช่ค่ะใช่ รู้เท่าทันแล้วเราไม่เอาเปรียบคนอื่นแล้วคนอื่นก็เอาเปรียบเราไม่ได้ด้วยนะคะ อันนี้มันก็เลยเป็นข้อดีว่า เราต้องพยายามรู้เท่าทันคนอื่นแล้วก็พยายามรู้ถึงกลไกหลายๆอย่างในชีวิตของมนุษย์เราเพราะว่า คนในสังคมก็มีทั้งคนที่ เห็นในด้านของการที่เอื้อประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วก็มีคนส่วนใหญ่ของสังคมด้วยเหมือนกันที่ไม่ได้มองผลลัพธ์แบบนี้คิดแค่ว่าให้เราได้ประโยชน์คนเดียวก็พอคนอื่นจะพ่ายแพ้อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้ฉันเป็นผู้ชนะอย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นเราถึงต้องพยายามที่จะตระหนักในเรื่องนี้ให้มากถ้าเราไม่อยากจะเจอคนลักษณะนี้นะคะเราเองก็อย่าเป็นพอเราไม่เป็นเราก็จะไม่ค่อยจะเจอคนลักษณะนี้หรือเราเจอเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อคนเนี้ยเขาพูดแบบนี้เขาทำแบบนี้เขามีความคิดเอาเปรียบเราครั้งหน้าเราก็จะไม่พูดคุยหรือไม่เจรจาไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่อง จิปาถะต่างๆเราก็จะหลีกลี้หนีถอยคนลักษณะแบบนี้ออกไปเองเนี่ยแหละค่ะมันก็คือผลดีของการที่เราสามารถรู้เท่าทันคนอื่นเหตุผลแรกๆที่ครูชอบก็คือนั่นแหละค่ะการที่เราไม่ถูกใครเอาเปรียบนั่นเอง เพราะหลายๆคนถูกคนอื่นเอาเปรียบเพราะเรา ใช้คำว่า เพราะเรารู้ไม่เท่าทัน ไม่ใช่เราโง่นะคะไม่ใช่เราโง่นะเพราะเรารู้ไม่เท่าทันหนึ่งของการรู้ไม่เท่าทันก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจใช่ไหมคะหลายคนเจอนะว่า เราเชื่อใจเขาอะสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาบอกสิ่งที่เขาให้เราทำเราคิดว่าเขาไม่ได้เอาเปรียบเราเพราะว่าเราเชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจใช่ไหมคะแต่พอเรา หลวมตัวลงไปแล้วอ่ะถึงค่อยมารู้ทีหลังว่าเอาเปรียบเรานี่นะไอ้ที่บอกเราก็คือไม่ใช่เลยโกหกเราทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าความไว้เนื้อเชื่อใจที่เราให้ไปก็ต้องบอกเลยว่ามันก็จะหมดไปพร้อมกับพฤติกรรมครั้งนั้นเช่นเดียวกันถ้าเข้ามาอีกครั้งหน้าเราก็จะรู้แล้วแหละว่าเขาไม่จริงใจกับเราเขาเอาเปรียบเราเราก็จะค่อยๆถอยห่างออกไปเองค่ะอัตโนมัติเพียงแต่ว่ากว่าที่เราจะรู้เท่าทันบางครั้งหลายคนก็เจ็บตัวหลายครั้งเนาะแต่ถ้าเกิดเราสามารถเป็นคนที่รู้ทันคนอื่นก่อนการเจ็บตัวกับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ของเรามันก็น้อยลงหรือแทบจะไม่มีเลยนะคะแทบจะไม่มี ถามว่าดีไหมดีการที่เรารู้เท่าทันคนอื่นมันก็ทำให้เรามีความระมัดระวังตัวในการที่จะทำอะไรตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะ สำหรับวันนี้คงฝาก ข้อมูลดีๆไว้เพียงแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูก็จะเอาข้อมูลลักษณะของการที่ วิธีง่ายๆที่ทำอย่างไรให้เราไม่ถูกคนอื่นเอาเปรียบมาแนะนำเพิ่มเติมอีกสักหลายข้อหน่อยเนาะเพื่อให้ เป็นทางเลือกแล้วก็เป็นข้อมูลให้เราสามารถเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันจนท้ายนี้เนาะ <laughs> สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีเงินไหลนองมีทองไหลมามีกินมีใช้ไม่มีวันหมดนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบแต่ความโชคดีโชคดีสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้าเวลาเที่ยงตรงขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ